สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำผัดคะน้าปลาเค็มกันนะคะ น่ากินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ ส่วนประกอบของเมนูวันนี้นะคะก็คือคะน้าค่ะ วันนี้พี่กัญเลือกคะน้าไทยนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ แล้วก็ปลาเค็ม ปลาอินทรีเค็มค่ะ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็กระเทียมไทยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำปลาอินทรีเค็มนี้มาทอดก่อนนะคะ ทอดกับไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆทอดค่ะ ใจเย็นๆ เพราะถ้าไฟแรงนะคะ มันก็จะไหม้นะคะ ขมค่ะ ไม่อร่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาจัดการกับเจ้าคะน้าค่ะ พี่กัญจะแยกส่วนของก้านกับส่วนของใบออกจากกันนะคะ ส่วนโคนต้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแก่ เราก็ต้องเลาะออก เพราะว่ามันจะเป็นเสี้ยนเนาะ เวลาเคี้ยวขึ้นมาแล้วมันจะเป็นเสี้ยนเสี้ยน ไม่อร่อยค่ะ ค่อยๆเลาะออกนะคะ เอาส่วนที่แก่ออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาแยกแบบนี้นะคะ ส่วนของใบกับส่วนของก้านค่ะ ใบค่อนข้างใหญ่เนาะ เป็นคะน้าไทย แต่ว่ากรอบค่ะ เซตนี้เป็นคะน้าที่สดมากค่ะ นี่นะคะ เราก็มาหั่นแบบนี้ แยกส่วนกันนะคะ นี่ก็คือส่วนของก้านใบนะคะ เราก็มาหั่นท่อนโดยสไลด์เฉียงๆแบบนี้ค่ะ เวลาผัดออกมาแล้วมันจะน่ารับประทานนะจ๊ะ นี่ก็เป็นส่วนของต้นนะคะ สไลด์เหมือนกันค่ะ สไลด์เฉียงๆไปเลย คะน้านี่กินได้ทั้งดิบทั้งสุกเลยนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้แข็งแรงค่ะ รู้ไหมกินบ่อยๆเนี่ยบำรุงผิวพรรณด้วย มีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนนะคะ ช่วยบำรุงสายตาด้วย และเป็นผักที่หาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ ซื้อมาทำกินบ่อยๆนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เอาส่วนของใบเนี่ยเก็บใส่กระปุกเพื่ออะไรคะ เพื่อเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ มันจะทำให้ใบคะน้ากรอบค่ะ เดี๋ยวเวลาเราจะผัดแล้วเราค่อยเอาออกมานะ ก็ใส่ตู้เย็นไว้น่าจะประมาณ สิบ นาทีได้ค่ะ ต่อมาเลยเราก็มาหั่นพริกชี้ฟ้ากันนะคะ หั่นเฉียงเช่นกันค่ะ พี่กัญว่าหั่นเฉียงแบบนี้มันจะดูสวยนะคะ เวลาผัดออกมา ใครจะหั่นยังไงก็ได้ค่ะ เอาที่สะดวกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็เตรียมกระเทียมค่ะ เอามาทุบให้แตกนะคะ แล้วก็ซอยนิดนึง เตรียมไว้ ตอนนี้ทุกอย่างเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาเค็มเราก็ทอดเสร็จแล้วค่ะ ตอนทอดปลาเค็มนะคะ ต้องหมั่นดูนะคะ ไม่ใช่ทอดทิ้งนะคะ ทอดทิ้งแล้วเสียดายแย่เลย เพราะราคาก็ค่อนข้างแพงค่ะ เรามาแกะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ชิ้นใหญ่นิดนึง เพราะว่าถ้าเป็นชิ้นเล็กนะ เวลาผัดแล้วเนี่ย เราจะหาปลาเค็มไม่เจอเลย มันจะไม่มี texture ของความเป็นปลาเค็มค่ะ ส่วนของกระดูกก็ไม่เอานะคะ เลาะไว้ข้างๆเลยค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ตั้งน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ลงกระเทียมเลยค่ะ ผัดให้กระเทียมหอมเหลืองเลยนะคะ วันนี้เราใช้กระเทียมไทยค่ะ กลิ่นก็จะหอมมากค่ะ เสร็จแล้วก็ลงพริกค่ะ พริกนำมาผัดมันก็จะความเผ็ดมันก็จะน้อยลงนะคะ เสร็จละ เดี๋ยวเราก็ลงก้านของคะน้าเลยค่ะ ณ ตอนนี้ใบของคะน้ายังนอนอยู่ในตู้เย็นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราผัดส่วนนี้ไปก่อน เราจะปรุงรสนะคะ ด้วยการใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำนิดนึงนะคะ ผสมกัน แล้วก็เทเข้าไปครึ่งนึงค่ะ อีกครึ่งนึงเดี๋ยวไว้ปรุงรอบสองค่ะ ความจริงก็ไม่ซีเรียสนะคะ ในการใส่พริก ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะ ตอนนี้ก้านก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ลงส่วนของใบเลยค่ะ ดูเหมือนใบจะเยอะนะคะ เดี๋ยวผัดสักพักใบมันก็จะสลดลงไป ก็จะพอดีค่ะ ได้หนึ่งจานพอดีเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ขอตัดเข้าโฆษณานิดนึงค่ะ ฝากช่อง YouTube Channel ของพี่กัญด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่กัญด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาไว้เวลาที่ใครคิดเมนูไม่ออกนะว่า เอ๊ะ วันนี้อยากทำอะไรกินน้าอย่างเงี้ย ก็เข้ามาช้อปปิ้งในครัวพี่กัญนะคะ แล้วก็เลือกเมนูตามชอบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงส่วนที่เหลือนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ปลาเค็มกันแล้วค่ะ ปลาเค็มคืออร่อยมากค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยก็ได้ กินกับข้าวต้มก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ work นะคะ กินพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวค่ะ กินไปเม้ามอยไปมีความสุขนะคะ สังเกตว่าวันนี้เราจะไม่ปรุงเครื่องเยอะนะคะ เพราะว่าปลาเค็มก็เค็มอยู่แล้วนะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เพื่อให้น้ำปลาเค็มออกมาและแทรกซึมไปตามก้านผักใบผักนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่จานเลยจ้า อืม กลิ่นหอมทะลุจอมาเลยค่ะ ว้าว น่ารับประทานที่สุดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่สีสวยอย่างเดียวนะคะ อร่อยด้วยค่ะ คะน้านี่คือกรอบมากเลยค่ะ สักคำไหมคะ สวัสดีค่ะ